หรือมันเผาอันเนี้ย
สบายดีสบายดีป้าลุงเบิดสุผู้สุคน
บ่แห้งมัน
มื้อนี้มาเบิ่งบ่าวหมีเลาสิเฮ็ดหยังกินแลง
สบายดีสบายดียามมื้อแลงพี่น้องจ้าบรรยากาศมืด แล้วหกโมงอยู่บ้านนอกเฮาน่ะมันมืดไวเนาะเดี๋ยวช่วงเกี่ยวข้าวแห้งก็มืดไวเนาะ
เอาไปหาหมองอยู่ตรงนี้
ห้าโมงก็เริ่มมืดแล้ว บ้านเฮาน่ะ ทุ่มสองทุ่มนี่คือว่าเลิกเลยเด้ กินข้าวแล้ว
นอนเลย
หกโมงหรือว่าทุ่มหนึ่งบางเทื่อกินข้าวแต่ห้าโมงแล้วก็นอน เนาะ พี่น้องเมนูมื้อนี้ก็นี่แหละ ซื้อหมูหมูเขาเจ้าอ่าบ่แม่นหมูมาจากตลาดเด้เขาเจ้าอัน
เอามาครัว ปั่นกันพี่น้อง
เขาเลี้ยงในแถวบ้านแล้วก็เขาเจ้าเอามาสำแหละเอามาขานะว่าง่ายๆขาตกพูด ขาย บ่แม่นเขาเฮ็ดขายโดยเฉพาะเขาตกพูดแบบ ซื้อมา
ซื้อมาแล้วมาตกพูดกันพี่น้อง
มาตกพูดกันอันนี้ล่ะคือสี่ร้อย บ่มีว่าคิดว่า หลายโล
หลายโลค่ะ
จะว่าหกเจ็ดโลบ่จัก ปกติหมูอยู่บ้านบ่าวหมีเขาเจ้าขายกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แต่มีแต่ซีนแต่นี้มันรวมเนาะซีนแต่นี้มันคือมันเครื่องรวมหันเด้
จักถึกจักแพง
อันนี้มันได้หลายบ่
อันนี้ได้หลายแต่รวมมันก็บ่ค่อยมีอิหยังดอกกระดูกนี่ก็
กระดูกก็บ่หลายหันใด
ก้อนเดียวสองก้อนนี่ ที่เหลือก็มีแต่ซี้นเนื้อกะก็ถือว่าคุ้มคุ้มคุ้มกว่าเขาซื้อเขาเจ้าเป็นโล
เจ้า
ซื้อในตลาดโลนึงอ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมันก็ได้บ่ได้หลายเด้โลนึงเนาะก็ประมาณนี้แหละโลนึง
ประมาณละ
นี่ อันนี้มันสิได้หลายกว่าเขาเจ้าอั่นซื้อมาแล้วก็เฮ็ดกันเองอ่ะนะ อันนี้สี่ร้อยบาทนี่ปิ้งอยู่นะกำลังปิ้ง นี่แหละพี่น้องจ๋าเมนูอัน ยามมื้อแลงเฮา ปิ้ง
สบายดีพี่น้องกำลังปิ้งหมูพี่น้องทางนี้
กำลังเฮ็ดกินกับแม่น้องเมยอยู่ น้องเมยเอ้ยบ่แม่น น้องเมยเป็นตากล้องคือเก่าให้บ่มีหั่นล่ะ อามาลาก็ไปในเมืองกับพอลล่ามาสู่แต่เว้นไปกับซุมเจซีเจเจี๊ยบ ตามภาษาเขาแหละพี่น้องจักสิมายามใดก็แล้วแต่เขา บางเทื่อก็บ่ได้มาจักเขานอนไสกินไสแหละเขาก็ไปเรื่อยเปื่อยของเขาน้องทำน่ะก็ไปใส่เบ็ดกับพ่อไปกับคู่แฝดชิมอนคอนไซกับพ่อ
หาคำจักหน่อย
ซิมอนคอนไซไปนำกันพุ่นแหละ ทุ่มสองทุ่มจังมา มากินข้าวแล้วก็สิไปยามเบ็ดต่อเผลอๆมื้อนี้บ่มีสิไปยามเบ็ดนำ หลานอีกรอบพี่น้อง กำลังเตรียมทำกับข้าวแลงก็สิ บ่มีว่า สิย่างเนาะย่างจ้ำแจ่วมักนาวแหม คือสิแซ่บอยู่ถ้าเฮ็ดเมนูอื่นบ้านเฮาก็จักสิเฮ็ดอิหยังอะนะ คันผัดกับข้าวก็บ่ได้หุงก็เออเอาไว้ผัดมื้อใหม่เดี๋ยวบ่มีสิผัดกะเพรา เนาะแต่มื้อนี้ว่าสิย่างย่างกิน ย่างจ้ำแจ่วนี่แหละอาหารแลงของเฮาพี่น้องจ๋า โอเค
ผัด
พี่น้อง หมูอันอันนี้ก็เฮาก็สิ ส่วนหนึ่งสิตากแห้งเนาะตอนนี้หั่นหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็สิมัก มักใส่อัน ใส่หัวขิงใส่กระเทียมบดๆเนาะแล้วก็มักใส่เครื่องแล้วตากแห้งเอาไว้กินมันมันกินง่ายพี่น้องเวลาอยากแค่นั้นแล้วก็เอามาปิ้งหรือเอามาทอด กินง่ายแล้วก็ ถ้าสิเอาไว้ตู้เบิดมันสิบ่เบิดตู้ สิเฮ็ดตากแห้งไว้ส่วนหนึ่งเอาไว้กิน อันนี้กับข้าวก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้าอันนี้ก็เฮาย่าง แล้วก็ข้าวผัดพี่น้องไปกินข้าวน้ำกันพี่น้องจ้า พี่น้องจ้าอันนี้จะเป็นปิ้งหมู น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ข้าวผัดสูตรยายรุ่นพี่น้อง มากินข้าวน้ำกันเด้อแซ่บแซ่บข้าวแลงอาหารแลงมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะ สบายดีอีกรอบพี่น้องจ้า
สบายดีพี่น้องอีกรอบ
มาเด้อกินข้าวแลง
ข้าวแลงน้ำกันเด้อพี่น้อง
มื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตา ขาดอำมาลานางไปกินอาหารอยู่ในเมือง เนาะแต่ว่าอันนี้มีแต่ครอบครัวบ่มีพี่น้อง คู่แฝดคู่แฝดบ่ได้มา
คู่แฝดยังบ่ทันฮอดเที่ยงพี่น้องมาปลาเพิ่นเพิ่นอยากเด็ดเพิ่นแล้ว
ทางก็มาแต่ใส่เบสนี่น้องทำสิไปเยื้องที่ทำ
กลัวลูกกลัวแม่ไป
ฮะ
เสียงแล่นเสียงคู่แฝดแล่นตะตีมางูเห่างูเห่าว่าซั่น
อ๋อ
กำลังกดเอากบเสียง อู้เพิ่นว่าเสียงหมาว่าซั่นเสียงแมวว่าซั่นแววไปงูเห่าใหญ่เลย
แต่ที่ม่อนมีแต่ว่างูเห่ายังฟังเห็นกันเบ็ดกบงูเห่า
เออนี่
ทางก็มาแต่ใส่เบ็ดโคบบ่อยไปก็อยากไปยามมื้อเช้าก็ บ่อยากให้ไปอันหาเฮ็ดนำก็อยากไป
เฮ้ยยุบเอา
หลายคนหลายคนก็บอกมาระวังอัน งูเด้อซั่น
ข้าวถือแต่บักใหญ่
ตามแถมจ้อย
กบ ตัวใหญ่
คันว่าไปหาอัน เฮ็ดก็ไปตั้งแต่มืดๆพี่น้องไปตั้งแต่ตีห้า โดยเฉพาะคู่แฝดไปก่อน แต่มื้ออื่นน่ะจักสิได้ไปหาเฮ็ดแล้วบ่ได้ไปเพราะว่าคู่แฝดเขาใส่เบ็ดเขาสิไปกู้เบ็ดเขาคันบ่มีไปหาเฮ็ดก็สิไปกับน้องเมยสองคนมื้ออื่น
จะกินได้บ่ได้ให้กินอย่างมื้ออื่น
น้องทำได้ไปหาเฮ็ดน้ำลุงเลยสิไปนั่นไปอยากเบ็ดบ่
อย่างเบ็ด
ข้าวผัดสูตรยายรุ่น แล้วใส่ตะไคร้กับหมูยอ
ไข่ในห้างน่ะบอกพัดใส่ไข่ในห้าง
หอมกับบ่มี
ห้องแล้ว
มันไก่ตลาด
แม่แท้ต้องใส่อันอ่าหมูสับน้ำจังแซ่บ
นี่เกิดเกิดเล่นเนาะ
อันนี้ก็สิปิ้งหมูพี่น้องมีทั้งเนื้อหมูหนังหมูแล้วก็ตับหมูพร้อม
เจ้าก็เอาหมูเขามาไหนครับ
งูกับมันแซ่บ
เออ
บัดตับไก่มันคือบ่กินซะ
กินไก่วะ
อ่ะเจ้า
แม่กินกับหมูแม่คือ
มื้อนี้ยายรุ่นมากินข้าวนำพี่น้อง
เอาคือก็คือ
แล้วก็แซ่บ
หานังมันก่อน
เปลี่ยนบรรยากาศมากินอยู่บ้านใหม่นะพี่น้อง เฮ็ดไว้แล้วก็บ่ได้อยู่บ่ได้กิน
หาจะนอน
ปล่อยมันนอน
เจาะมาก็
เมื่อก่อนที่โควิดบ่ทันมาแฮงนี่จะอำมาลาอยู่ผู้เดียว
มันมานอนผู้เดียว
คุณแม่ก็อยู่บ้าน ยายบุญก็อยู่บ้าน น้องเมย์น้องท่ามก็อยู่เถียง
บ้านนี้มาโฮมกันแล้วบ่
บัดโควิดมาพยานตายมาโฮมกันอยู่เฮือนหลังนี้ อ้าว
ถ้าตายก็ตายหมู่
ถ้าตายก็สิตายกองอยู่ตรงนี้แหละ
บ่ตายแล้ว
โควิดก็เริ่มซาแล้วพี่น้องเมื่อก่อนนะมันมาฮอดบ้านบ่มีอีหลี บ้านข้างๆนี่ก็หมู่บ้านข้างๆนี่ก็เขาปิด เดี๋ยวนี้ก็ยังอันปิดหมู่บ้านอยู่ แต่ว่าบ่มีคนติดเพิ่มดอกเขาเจ้าก็สิ เลิกปิดแล้วก็สิปล่อยไว้ในไวๆนี่พอมันเริ่มซาแล้ว
เอาแม่แม่ที่ขอหลัง
ติดก็เริ่มเศร้าแล้วเนาะ
เออผู้ติดเริ่มเศร้าแล้วมันบ่มีผู้ติดเพิ่มนะเขาเจ้าเลยสิปล่อย
จก
กินกินกิน
บ่นี่
ใช้เบอร์
นะเราโจ๊กต้องบ่อยากนอนไป
เลยอยากไป
โอ้เรากินข้าวผัด
ทำจะกินข้าวผัดหรือกินข้าวอย่างท
ผัดตับหมูสิ
เอายังลูก จับเนี่ย
จับเอาไว้ลูกเออกินกับข้าวผัดลูก
ำมันก็ให้กินตับ
กินกับข้าวผัดนะจะไปกินกับข้าวเหนียวน่ะ
จับหมูเก่งเลย
แค่คือเก่า
น้ำเปิดใส่น้ำ คู่แฝดกับมาแต่ยามเบกก็ยังไม่ได้อาบน้ำอาบยังดอก
เพื่อนมา ทำมาก่อน
ไม่ใครเป็นน้องคน
ตอนแรกว่าเพิ่นสิเอิ้นเพิ่นมากินข้าวน้
อยากเป็นคนแรก
ไปพระเป็นคนใส่เกิดหมอใส่เกิดผมใส่อย่างงู
ำไปหัวไปห้อง
เหยียบน้ำ
ไปหาเฮ็ดคือกัน เขาบ่เคยใส่เกิบถ้าไปหาเฮ็ดบ่มีก็บอกให้ใส่ เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ส่งแขนยาวก็บ่ใส่
พอมาพอนะพอแอนยากพอออกอย่างงู
ว่า
ออกมา
เมื่อนั้นก็พ่องู งูกับงูสามเหลี่ยมลายๆอ่ะ มีพิษหลาย เป็นตาย้าน
บ่ได้ไปเด้อ
บ่ต้องไปของเขากลางคืนนั่น
งูถือเบ็ดทีมอนเป็นปกล้าปล่อยให้บ้าปล่อยให้ปล่อยแล้วมันไล่เรื่องไล่มาก่อน
ไอ้ลูกกินเบ็ดมัน
เพิ่นอยากไปแท้
เกิดบ่ใช่บ่เกิด
เบ็ดถือกบนี่เพิ่นสิไปเบิ่งต้องและก็ต้องไม้เอกของเฮา ของเขาก็มีเตียงแล้วบัด
ได้กบกับโตลายบ่ท
บอกลุงทำแม่หลังหนึ่งถึงสองโตได้สองหลัง
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง
ให้เราบอกคืออันไอโกไปกับมันลุงแทงตัวได้ไงอ้าวเขาเอาเด้อตัวนี้ไปก่อนอ้าวตัวนี้เขาเอาเด้อตัวได้น้อยหักคาไปให้เอา
ค่ะ
มันไปไว
ไว้แล้ว
เจ้าไปตายแล้วมันแบบ
มาทำแบบจอยเมื่อยจอยแรงไป เขาพูดถึงเราเยอะครับ
เมื่อสิพยายามไปเลยไปหาเฮ็ดน้ำข่อย
พยายามเลย
พยายามเบ็ด
อยากใส่พี่น้องอยากใส่เป็ดใส่บ่ทันเป็น
เห็นแต่กอมือได้ลูกเอ้ยเขาเอามีดปาดจวดโลด มือเดือดออก
เพิ่นมันไปเสียบคานก่อนกินปลาแดกหนึ่ง เม็ดก่อน
ครูแปลกก็เขาหมักไป
ก็ฟื้นหา
เขาหนัง
ไปใส่เฮ็ดเอ้ยไปใส่เบ็ดถ้าบ่ไปใส่เบ็ดก็ไปหาเฮ็ด
ผู้แฟนใส่ถ้าใส่คู่มือใส่คู่มือถูก
เขาหากินเก่งกว่าพ่อกูแม่อีกมิแต่เจแหละแต่บ่บ่หา นั่งทากินอยู่ในเฮือนนะเอา
มีลูกหา
น้ำแดงน้ำแดงนี่ที่เขาแล้วไปหา
ว่าบัตรเบิ่งขีบบอกมือกูบุไปกินข้าวเขาเล่นท่ากู
ถ้ายามแรกเขาไปคุดแต่กบแต่ละมื้ออะ
แม่จนขี้ข้านเฮ็ดพี่น้องยามแรกนะ
บอกว่าอย่าไปอย่าไป
เมื่อจะปลาใส่ข้าวของแล้ว
สิคุดมายังกระดิกกระดอเนี่ยคุดมาซุมื้อซุมื้อแต่ว่าคุดซุมื้อก็ได้ซุมื้อมื้อละครึ่งของมื้อละเป็นของ กบมันหลาย
มีแห่งลายในปีกบเขียน
ร้อยปี
เพราะมันลูกหัวมันลายลูกในปี
ตัวน้อยๆก็มีห้องกระทุนหางอยู่นี่
น้องแล้วชอบสองคน
เออมันกระทอดนั่นแล้ว
ยายรุ่นในมื้อจะไปหาเฮ็ดอยู่
ไป
ไป มื้อก็สิไปกับไอ้เมยอันลงลงหมอนเขาเห็นดอกหอยมันได้ทางมัน
ลง
ลงในน้ำพุไทยเออ เห็นลายหม่องอยู่แล้วมีแต่ดอกน้อยๆอะจักมันอยู่ในไซโมงมานะมองระย่อมระแย่ม
เดี๋ยวลงคลิปเข้าไปก่อน
เดินขางขางหน้าขางหัวมาเริ่มมีแค่ทางกูกระโดดลงไปแทน
เดี๋ยวลงคลิปบอกเขาว่าเห็นดอกน้อยทั้งนั้นทั้งนี้มือเจ้าเข้าไปก่อนนะ
โอ้ยเพื่อเขาไปมันเขาเยื่องไปแล้ว
เขาไปนั่นเป็นเนาะเห็นคลิปมันถ่ายเขาเลยไปหา
หน่อยไปทั้งลูกทั้งครัวโคมไปโคมมัน
ต้องใช้เบ็ดทำไมล่ะใส่นั่น
บ่จักเงี้ยงให้เกยบ่จักเงี้ยงบ่จักหาอยู่เมื่อ แค่มันก็ออกลายอยู่
โฆษณาบอก
หลายคนหาเห็นเห็ดตาบได้นี่ก็บ่ได้ออกออกมือไม่เอาที่ม่อนเขาไปซื้อตรงมันออกแล้ว เห็ดตาบให้คน
อืมแล้วขึ้นแล้ว
คุณแม่ด้วยนะ กินแต่ข้าวผัด วันนั้นก็กินกับขนม
มันหยับบ่ได้
ตอนเที่ยงก็กินข้าวกับขนม
มันบอกตับมันแม่
ที่มันเขา
บ่ค่อยกินหรอก
ก็แค่ค่อยๆอ่อน
บริเทปเลยมันหันเขาเขาแค่เลย
เออกันกินอันนี้บอกเขา
ปิ้งกบนะกิน
สองห้า มันเจ็บเนี่ย
มันแว่งแล้วมันเขา
ต้มชดน้ำเอามันจะแซ่บกบ ปิ้งมันหยาบไง
กินข้าวเดียวมันก็เจ้ายาก
ไปเห็นมาหอยนะ
เขาคืออ่อนมาหอย
อ้อมบ่
อืมอ้อม
มันน้อยคือไปสอนถึงเรืออยู่ไหม
เก็บหอยไว้
อ้อมจะปักได้
มันได้
เก็บชายบัวอันนี้บ่อ้อมใช่เลยมันอร่วยอย่างเด่นเนาะ
มันมันคือบอกอันนั้นเลย
อืมมันอร่วยชายบัว
เห็นหอยในห้องเลยเก็บมาให้มันโบราณอย่าไปเมือง
อืม
เก็บมากแล้วมันมีหมู
เก็บมาหัวหมูเลย
งานเนี่ยกดเหลี่ยนะ
ข่อยเก็บน้ำก้นลี่แล้วก็ไปเลี้ยงงัวนะกูข่อยมานะ หอยกูขังนะ
ห้องห้องคนน้องอลูกที่ห้องเก็บไปมันอะไรอยู่
นั่นแหละ
เก็บน้ำก้นลี่กับตื้อในห้อง
อืมไม่ใช่เบสเป็นคนละเจ้าเปรี้ยวหอย
อ้อมก็แสะไปอย่างนั้นก็ได้
อืมคันออมมันใช้บัวแซ่บหอย
มันอร่วยเลยมันเปื่อยเนาะมันอร่วยเนาะอ้อม
กินให้รอบ
อ้อมถึงบวก
อืมเราบวกได้แค่
มันแห้งแม่มันรักขาวแล้วก็ของบริ
หอมหอม
แซ่บอยู่ทำข้าวผัดปลารุ่นนะ
เนียง
แค่
แต่ที่เก้าเจอมันหนัก
คือบ่เห็นมีอหย่าง
มักกิน
นั่นหัวกระเทียม
ผักหอมก็บ่มี
มักกินนะนี่
เป็นแต่หัวกระเทียมมันแหละ
จำต้มขาวใส่กระดูกหมูก็ยังแซ่บอยู่จ้ะ
แต่ลุงมาท่านมาอยู่นะพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นเฮ็ดให้กินอาทิตย์ละเทื่ออยากทางแม่บ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้กินบ่มีเวลาเฮ็ดให้
บ่ค่อยมาอยู่เลยทำ
ลุงมาอยู่จำจะกิน
ขี้ข้านกิน พากินอยู่บนเมือง
ตะกี้เขาบอกกินต้มกับเปียกเลย
กินจนเออ
บัดเดี๋ยวนี้เขาแซ่บแล้ว ตะกี้
พวกพัดพวกหยังป้าห้องไปเอามานี่บ่ทันได้อันหยังก็พี่น้องใส่ไปละ
ต้มข้าวเปียกตะกี้ว่ามันคือหักมาบอกบัดเดี๋ยวแซ่บขนาดเลย
โอ้ยโสดเดี๋ยวนี้ตะกี้เขาก็กินนะ
เออกูต้มสดแล้วก็ยัง
เจ้าคือบ่เฮ็ดอีกแน่ต้มใส่กระดูกหมูนะคะมาคักหวายทุกคน
กินจนเข่ามัน
อืม
แบบ
คนกินแต่ข้าวเหมือนกัน อ่ะโทษโทษ
ลุงเอิ้นแล้วเวลามาแล้วมากินหมด
อืมหนักค่ะ
พวกผัดพวก
เรามักกินข้าวหอม
อาหารก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
นี่ก็โทรมาหันแล้วมันยังกินทอด
กับข้าว
อ้วนบ้านเราสิอ้วน
นี่ก็ ตัวผัก
เฮ็ดจะกินซุมื้อ
แต่ใบมะม่วงเมี่ยงมันยังเลยนะใบมัน
เอาเราเคยกิน
คนทางเหนือก็มากิน
โทรมามื้อนั้นยังแกง
มันไป
นั่นไหน
ผักบงเนาะ
ทหารมันกินบ่ได้เลือกแหละ
คนทางเหนือเขามากินสุพัดกินหยังเอาหญ้าแขวหมูแล้วยังไปกินแล้ว
เนี่ยจุ่มแม่มันทำ
ชุบเนาะมาชุบ
มันมาชุบมาก้อยโอ้ย
หญ้าแขวหมูก็มาสุกกิน
อาหารถอนหิวค่ะ
แต่แม่คือเดียวกินแต่เกินกินบ่ได้เลือก
แต่คุณเมื่อเขาจะกู้จะบอกกินที่ตะกี้หรอก
ใบมะม่วงอ่อนแล้วก็มัน ต่ำเลยแล้วมาก้อย
โทรมามื้อนาการ ชุบผักบง
แกงผักบง
แกงผักบง
อืมแล้วแกงแล้วก็สุดนะ
อยู่หน้านี่ก็ต้มซดน้ำผักบงนะเพิ่นน่ะ
มันจะใจนะชุบโอ้ยตายแล้ว
กินกับข้าวเจ้า
คนเคยกินอะไรเขาก็กินนั่นแหละแม่คือเฮาแหละ
กินคู่ประมาณ
กินกบกินเขียดกินปูกินปลากินแล้วนี่ก็กินแล้วนี่ เขาผู้บ่เคยกินเขาก็บ่กิน
เราไม่เราท่งกับแกงไข่ นี่แกงไข่ป่นไข่ก็ไม่รู้
ขนาดข้าวใบเกลือยังกินมาทำ
เอา
เนาะเวลาอยากมากข้าวใบเกลือก็ยังกิน
เยอะมีแฮงขอแบบเกลือ
ก็ยังแซ่บ
บ่เบิดเด้อข้าวผัดน่ะ
ง่ายมีหมูมาตัดมันบ่มีหมูจะเซ็ตเถิง
มื้อนี้พอดีบังเอิญซื้อหมูเขาเจ้าอันขาหมูพี่น้อง
เอาไปใช้ตู้ไว้
ซื้อมาสี่ร้อย
ถ้าคุณรวมจะถั่วใหญ่ก็ยันบ่อิ่มบ่ลูก
ไปบักจ้อยกินอุ่น
ถั่วน้อยเบิดเขาก็ตักมาใส่ถั่วน้อยคือเก่า
ก็เลยได้ย่างหมู ใส่แล้วก็สิ
เออ
กินหยังบ่
แซ่บปะ
นี่อย่างนั้นอ่ะ
เลยนะ
กินกิน
อืมเอาไปทำไม่ง่ายขอพัน
ค่อยอิ่มแล้ว ท้องค่อยสิแตก
ก็อืม
กินเด้อยายบุญนะว่าพันกินได้หรือเปล่า
เยอะได้ยายข้าวผัด
เรายังกินข้าว
บ่เบิดดอกกินโลด
เรายังกินข้าว
กินก่อนเลยอ่ะ
กินนั้นเบิดห่าน
หอยา
ถ้วยบักใหญ่อะกะละมังเลยอันนี้นะเบิดถ้วย
มันเกิดยางมันแตก
เอามาพี่โจ๊กกินข้าวไหม ไปทั้งหมด
เอาซ่าหมักตัว
แซ่บบ่ทำ
กินจากกินเพิ่มลูก
มันแต่งงาน
ใช่
หมอค้ำก็ให้แม่เอาไข่นั่น ทั้งในคอเป็ดนะหาหน่วยพอ
เก็บออกมันอื่นเก็บ
มาพัดให้กิน
มึงอย่าหามันผักเป็ดไข่นะมันมาเลี้ยงมาไว้เอามาเมียนต้มเมียนทอด
อืมบอกไข่ไก่ได้นั่นน่ะ
มันผักเก็บมาเมียนนะไข่เป็ดจ้ะ
ท่าน ท่านแหละไปไว้ให้แม่มันอยู่คอก
บ่เมียนกับมันมัน บ่ยังได้มันตาย
พี่น้องจ้ามานี่ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้
เอาออกมาแล้วก็ขาย
พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีแม่บัดสุขุสุคนพี่น้องกินข้าว
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายด
เออเดี๋ยวสิอิ่มเลยพี่น้องีเอ้ย
สบายดีพี่น้อง